สวัสดีครับ พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งกับผมครับ ก็ออกมาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมครับผมในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งวันที่ 25 ครับผมครับ 25 มีนาเนาะ ก็มาเจอเราลังหนึ่งพี่น้องกลับมาดูกอไผ่ที่เคยได้มาปีไก่ ปีนี้มันก็กลับมาอยู่ที่เดิมครับผมครับนะ ผึ้งมิ้มกลับมาอยู่ที่เดิมครับผม หลังใหญ่นะครับ อยู่ตรงนู้นครับผมเมื่อปีไก่เอาสูงกว่านั้นจักหน่อยครับอยู่นู่นนะครับ ก็ดุนะเมื่อปีกายแต่ปีนี้เคยดูจะดุไหมนะครับพอดีมีบันไดด้วยพี่น้อง ตรงระแวกนี้เป็นบ่อญาติผมนะครับ นะ ก็เลยยืมบันไดแกมานะครับ เดี๋ยวปีนี้ง่ายหน่อยก็ไผ่นกเขาครับผม เอาละเดี๋ยวลุยเลยเนาะไม่เสียเวลาครับเที่ยงแล้ว เดี๋ยวออกมาจนเที่ยงครับวันนี้ ไปลุยพี่น้อง มีบันไดก็ค่อยยังชั่วครับผม ตอนแรกนึกว่าจะได้ปีนก็ไม่ไผ่ตั้งแต่แหลกซะแล้ว <laughs> หันไปหันมาไปเจอบันไดอยู่ครับสบายเลยทีนี้ จุดควันครับผม ผึ้งรังสวยนะครับ แต่ไม่ถึงก็ใหญ่มากครับ ลมควันครับผม เอาละคอยดูจะสวยแค่ไหนไม่ใช่โมลางนี่นี่ ผมว่าจะแวะมาดูหลายที่แล้วไม่ได้แวะจักทีบ่อนี่ โมล่างแฮะ โอ้ยเสียดายดิ ไม่เชื่อเซนส์ตัวเอง โอ้ถ้าล่างก็ไม่จีไม่เอาละมั้งทั้งนั้นยืยองยืยองจะแวะหลายทีเลยไม่ได้แวะมาดูครับ น้ำฟอมากเลยพี่น้อง ลังก็แก่ครับผม ไม่เอาดอกครับผมครับ นะ ปล่อยมันไว้ครับผม หาตั้งนานพี่น้องมาเจอตัวแม่บินเข้าบินออกครับผม ใช่แน่ๆครับ แต่ไปลุ้นกันว่ารังใหญ่ไหมเท่านั้นแหละครับผม มาหาโซนใหม่ครับป่าหน้าหนาครับผมต้องอาศัยตัว ดูตัวแม่เอาครับ มองไม่ทะลุเลยครับผมเป็นฝั่งห้วยครับหนาตึ๊บแบบนี้แหละ เห็นตัวแม่บินลงบินเข้าบินออกตรงระแวกนี่ครับเดี๋ยวบุกเข้าไปดูแป๊บนึง รังใหญ่ๆเด้อ เห็นแต่ละรังเอาให้คุ้ม ยังไม่เห็นรังเลยครับหนาตึ๊บจริงๆครับที่นี่ อยู่ตรงไหนเนี่ย แต่สภาพไม้แบบดีมากครับ แต่ผึ้งไม่ชุ่ม หามาตั้งนานเพิ่งจะมาเห็นตัวแม่บินครับ แต่ยังไม่เห็นรังเลยครับ โอ้แม่เจ้านะจริงๆใครจะไปมองหามันเห็นครับผม ถ้าไม่เห็นแม่ตัวเขาออกนี่ นี่ โอ้ นี่มันบินมุดเข้าไปนู่น โอ้ โอ้ นั่นเห็นว่าน้ำลายๆแล้ว โอ้โห โอ้โห น่าจะใหญ่ครับ โอ้โห ยาว 2 คืบ อยู่นู่นติดดินนู่นครับผม อยู่ตรงนิ้ว ตรงชี้ผมนี่ เอาละ เดี๋ยวถางเลยครับผม รังใหญ่ รังใหญ่ คอยดูจะมีน้ำไหมครับ โอ้ย ต้องอาศัยดูตัวแม่เข้าออกเอาครับผม แบบนี้ แต่รังใหญ่มันก็บินเข้าเยอะครับ วุบวาบ วุบวาบเห็นนะครับ ลุยเลย เจอกันจนได้ครับผม ไซส์บิ๊กเบิ้มครับ ขอบุกป่านิดนึงนะครับ สะเทือนถึงรังไหมเนาะ แต่ไม่น่าจะดุนะ ผึ้งต่ำ ดูความหนาครับ โอ้โห รังใหญ่ นี่ครับพี่น้อง มาอยู่ใจกลางป่าเลย ใกล้ถึงรังแล้วครับ แหวกแป๊บเดียว ตรงนี้นะครับ เห็นไหมพี่น้อง หัวน้ำบิ๊กเบิ้มเลย เห็นไหมครับพี่น้อง หัวน้ำก้อนใหญ่มากครับผม 250 อยู่ไหมครับรังนี้ มาดูกันมีน้ำไหมครับ จุดควันแป๊บนึงครับ ลุยกันเลยครับ โดยธูปดอกเดียวนี่แหละครับผม ไม่ดุแล้วครับผึ้งแบบนี้ แต่กับผมก็ถนัดใช้ธูปครับ มันสะดวกสบายดี น้ำปิดตาเถอะนะ น้ำปิดตาครับผม ฟังเสียงครับพี่น้อง บิ๊กเบิ้มครับ พี่เบิ้มอีกแล้ว หลอดตาเขาอยู่ครับ ไม่มีใครเห็นด้วยครับ ถ้าดูแม่ไม่เป็น <laughs> ขนาดเห็นแม่ยังมองแทบไม่เห็นรังครับผม มีรังอื่นอีกไหมเนาะ อยู่คู่กันเถอะนะ แต่พื้นที่แบบนี้หาเหนื่อยครับ เพราะว่ามันป่ามันเยอะ ป่าแบบนี้แหละ ป่าหญ้าผสมป่าดงร้างครับ ริมห้วยหนาตึ๊บ คือแบบ ผมต้องค่อยๆชะลอรถจอดดูทีละจุด แต่ไม่ได้ว่าดูรังผึ้งนะ ดูตัวบินเข้าบินออกครับผม ก้มหาทุกพุ่มไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อยตายครับผม ยกเว้นแต่วันไหนอากาศดีๆมา ค่อยๆแหวกหาไง แต่มันก็เหนื่อยครับ เสียเวลาด้วย วันนี้อาศัยเอาลูกฟุกเอางี้แหละครับ ขับรถผ่านไปก็จอดมองครับผม แต่บางรังมันก็ไม่เห็นนะครับ แล้วแต่จังหวะเนาะ แต่รังไหนเห็นก็คุ้มอย่างนี้แหละครับผม เอาออกพี่น้องจะได้เห็นด้วยกันครับ เอาละเอาง่ายๆด้วยนะ ถ้าเจอแล้วก็เอาง่ายเลยครับ ไม่ต้องปีนต้องป่ายเนาะ โอ้โหดูพี่น้องเอ้ย มาที่พานนั่งเอาใจเย็นๆเลย ไม่มีกิ่งสอดดีด้าครับ งั้นก็จะลุยตัดคอนแล้วนะครับ เอาออกกว้างๆจังหน่อยครับ ป่าใหญ่จนดอก มีรังอื่นอีกไหมมองดูก่อนพี่น้อง โอ้ยน้ำสุดยอด พี่น้องเอ้ย คิวถัดไปผมจะส่งทันไหมวันนี้ ถ้าไม่ทันก็ขอส่งพรุ่งนี้ด้วยครับ ไม่เสียหรอกครับผม ผมเอาไว้ 2-3 วันก็ไม่เสียครับ พอวันนี้ก็บ่ายแล้วครับ บ่าย 2ไปแล้วมั้งปะนี่ ผมคงจะหาจนกว่าจะได้นะครับก็ค่ำเลยละ ทำสวยๆเลยครับ เอาเลยนะพี่น้อง ตัดคอนครับผม โอ้ตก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  <laughs> หนักโพดโอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้โห หมอ2 โลมั้งเนี่ย รวมเมตรนะ เอาเคลียร์ตรงนี้เลยครับ จะได้อยู่บนเก่ามัน โอ้ย หนักหนักหนัก รังก็โอเคเลยครับไม่แก่ครับ ไม่แก่เกินไป ดูพี่น้องเอ้ย200ไม่อยู่แล้วครับรังนี้ 200ไม่ขายครับรังนี้200ไม่ขายครับ โอ้โห ทั้งน้ำทั้งรังเต็มทุกอย่างครับผม โอ้โห เอาออกครับผม จุดติงครับ อุ้ย เกี่ยวกิ่งไม้ข้างนอกอีก ทำมาดีๆเสียหายนะ <laughs> โอ้ยสุดยอด หายากมาเจอแบบนี้แต่ละทีก็วาบครับผม สุดยอดครับ นับทุบไม่ใช่ต่อครับ โอ้ สุดติงเลย ใส่ตะกร้าได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาละครับใส่ตะกร้าไปต่อกับผมตามหวยไปนี่ เพื่อได้อีกครับผม ผึ้งมันอาจจะลงเป็นกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะหาดูดีๆแถวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับสุดยอด เจออีกรังนึงแล้วพี่น้องอยู่ไม่ไกลกันจากรังเมื่อกี้ครับผมครับแต่คนละฝากหวย ผึ้งมันลงเป็นกลุ่มจริงๆครับผม นู่นอยู่ในพุ่มดงลางเหมือนกันรัง เล็กกว่ารังแรกนิดนึงครับแต่ก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่กับผมเกือบ2ฝ่ามือ ว้าวว้าวไปเจาะเอาด้านนู้นครับไกลกว่า ด้านนี้ครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับ ลุยครับผม เอาง่ายๆครับไม่ยากแล้วครับผม ซึ่งชอบมากเลยครับไม่ต้องปีนต้องปลายนี่ <laughs> มีน้ำไหมดูกัน มีครับผมแต่ว่าน้ำไม่ค่อยโต่งครับ แต่ปิดตาครับผมโอเคเลยครับ ทางแป๊บนึงนะครับ รังขนาดกลางครับพี่น้อง ผึ้งจับกลุ่มจะอย่างนี้แหละครับมันจะใหญ่รังนึงแล้วก็ ดีไม่ดีก็มีเล็กรังนึงครับเป็นหอยโข่งอีกรังนึง แต่ถ้าใหญ่ก็ใหญ่เป็นคู่ไปเลยบางทีก็สองรัง ใหญ่ๆคู่กันไปเลย ก็อยู่กิ่งตายครับผม กิ่งเกษตรตาย เห็นนะพี่น้องมุมกล้องเนาะ ตัดคอนจังหน่อยก่อนครับโอ้ยยัง มีกิ่งสอดอยู่ เอาละครับ ตัดคอนไป เกษตรกระถินแข็งนะครับ เอาละเอาแป๊บนึง ไม่ตายจะหนีบยากกว่าไม่เป็นครับผม โอเคครับตอนเอาออกนี่ต้องระวังครับผม ชอบมาแตกตอนสุดท้าย นี่ครับพี่น้อง รังโอเคอยู่ครับไม่ล่างครับ เอาทุบออกมาก่อนครับ เอาเลยครับเคลียร์กันเลย โอ้รังโอเคเลยครับ ยังไม่แก่ครับผมตัวหนอนเยอะนะ ผึ้งห้วยนี่ใส่ตัวหนอนหลายดีครับ น้ำปิดตาเกือบทุกรูครับผม ยังไม่ถอดเลยครับผึ้งรังนี่ ดูเถอะพี่น้อง ใครชอบกินรังนี่เต็มๆครับรังนี่ อร่อยเลยครับ เอาละครับออกกันครับ ลงตะกร้าครับผม สวยๆครับผึ้งวันนี้2ลัง ยังมีพื้นที่หาอีกนะครับ มีรุ่นนี้ครับผม โอเคครับนี่ ไปต่อครับผม ตัดสินใจกลับบ้านดีกว่าครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นประมาณเวลาบ่าย 2นิดๆครับผมครับยังพอส่งให้ลูกค้าทันเนาะ พอดีได้ผึ้งสวยๆ2ลังอยากให้ลูกค้าได้กินครับผมครับเอาละก็ตามคิวนะครับผมไซส์ใหญ่ครับวันนี้ครับนะเดี๋ยวรีบกลับแล้วก็ไปส่งผึ้งให้ลูกค้าดีกว่าครับผม2ลังพอแล้วครับวันนี้ คุ้มแล้วครับ ครับพี่น้องลังเล็กขายไปแล้วนะครับผมเหลือลังใหญ่ครับทักหา 4-5 คนเลยยังไม่มีใครตอบเลยครับผม ถ้าไม่ตอบขออนุญาตข้ามนะครับผมครับเพราะว่าต้องรีบครับเวลาบ่าย 2:40แล้วครับผม นะ ขออภัยกับผมสำหรับท่านที่ผมต้องข้ามเด้อ ใครจะโชคดีกับผมได้รังใหญ่หัวน้ำก้อนโตไปกินครับผมครับวันนี้ ครับพี่น้องพานไก่เอาผึ้งมาส่งกับผมมาฝากขายครับ
ครับพี่น้องมาถึงพานผลแล้วครับ ผลงานของผม
ถ่ายคลิปเหมือนกันครับผมช่องไก่คนหากินครับ
โอ้
มาดูของพานไก่ซิวันนี้
ปะโปปะโป
โอ้พานไก่ได้สวยๆหลายลัง
แต่มุนนุยปุ้ยเลยครับ
<laughs> ทำไมเนี่ยทำไมมาคอนเอาเว้ย
โคนเอาดิ
เอาจะไปตัดกิ่งแก้วมังกรเข้ากันไหนมา
โอ้สุดยอดไหมล่ะ
เอาละติดต่อลูกค้าให้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกค้าดูกัน
ครับ
ของผมขายหมดแล้วครับ
โอ้นี่นอนเนี่ยไม่ได้
ครับพี่น้องกำลังออกไปส่งผึ้งกันครับวันนี้พานไก่เป็นพลขับครับผม แต่นั่งรถเก๋งพานไก่ไปส่งผึ้งสบายๆครับวันนี้รถผมก็อยู่ <laughs> วันนี้พานไก่เอามาร่วมขายด้วยครับผมนะพานไก่ได้จากลังวันนี้ แต่มีตารางทรงล่างๆก็เลยได้ขายลังเดียว
รังเดียว
<laughs> โอเคตารางใหญ่อยู่ครับผม
รังเดียวเหลือกินแล้วนี่
<laughs> พอได้ขาขนมอยู่แล้วลังนึง
ก็ได้คานม
200ครับผมครับเอาละเดินทางไปส่งผึ้งกันครับ มาถึงเคอรี่แล้วครับพี่น้อง นี่ เอาพานไก่ไปแพ็คด้วยแล้วค่ะจะไปเขียนที่อยู่นี่ครับผึ้งมีแต่สวยๆครับวันนี้ หัวหน้ายาวๆ
โดนแล้วเจ้า
3-4 เจ้าวันนี้
ผมรู้ได้ว่าเนี่ย
เขาไม่ให้ถ่ายด้วยครับข้างใน ครับผมก็มาสรุปรายได้ของวันนี้กันนะครับผมครับ ได้มาสรุปจนค่ำเลยครับผมมัวแต่นั่งคุยกับพานไก่อยู่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็วันนี้ผมขายผึ้งไปทั้งสิ้น ลัง150อีกลัง300นะครับเพราะว่าหัวน้ำใหญ่มากเลยครับผม รวมเป็น450นะครับ รวมกับยอดเงินที่ผ่านมากับผม 8,100 เท่ากับ 8,550 ครับผม เนาะก็วันนี้วันที่25นะครับมีนาคมผ่านมา25วัน 8,550 แล้วครับมาลุ้นกันว่าจะถึงหมื่นไหมพี่น้องเนาะ ยังเหลืออีก6วันครับผมนะฝากติดตามเลยครับจนถึง30มีนาคมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ